ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นคลิปที่ หก แล้วนะคะที่ทำนะคะ เป็นวันที่ หก แล้วที่ทำคลิปมาวันนี้จะมาแบบมืดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าค่อนข้างถ่ายคลิปค่อนข้างเลทแล้วก็อยากจะมาลองดูด้วยว่าถ่ายแบบเป็นห้องมืดๆจะออกมาเป็นยังไงนะคะ คลิปที่แล้วนะคะได้พูดถึง เอ่อ รายได้ของเว็บกราฟิกดีไซน์คนไทยในอเมริกาไปแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูได้นะคะ คลิปวันที่ ห้า นะคะ ลองดูนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่ารายได้ของคนไทยในอเมริกาที่ไม่ได้แบบ เก่งหรือว่าจบ college จบ master ที่นี่ได้รายได้ยังไง ได้รายได้ที่เท่าไหร่นะคะ ก็ลองกลับไปดูคลิปที่แล้วนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ เอ่อ พูดเรื่องอะไรดี ให้เกี่ยวเนื่องกับคลิปที่แล้วแล้วกัน ก็อาจจะพูดเรื่องเกี่ยวกับอาชีพของคนไทยในอเมริกาก็ได้นะคะ ว่า ตั้งแต่ที่นุชมาอเมริกาเนี่ย นุชทำอาชีพอะไรบ้าง แล้วก็มาถึงวันนี้ที่เป็นเว็บกราฟิกได้ยังไง แล้วคนรอบข้างของนุชเนี่ยเขา ทำอาชีพอะไรกันบ้างที่เป็นคนไทยเท่าที่นุชรู้จักนะคะ ไม่ได้แบบหมายรวมว่า ทุกรัฐทุกอะไรนะคะ นี่เฉพาะคนที่นุชรู้จักในกลุ่มเล็กๆคนไทยในอเมริกานะคะ โอเคค่ะ ก็คือก่อนอื่นเลยตอนที่นุชมาเริ่มแรกเลยก็คือกะว่าจะมาเรียนภาษาที่อเมริกานะคะ ที่ เอ็น วาย ไอ ที แล้วก็ เอ่อเรียนภาษาไปได้จบแล้วกำลังจะเข้า master นะคะ แต่ในระหว่างนั้นที่มาตอนใหม่ๆนะคะ อ่า job แรกเลยน่าจะเป็นเด็กเช็ค coat อย่างที่บอกไปใน ในคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือเหมือน coat jacket ที่ฝรั่งใส่กันขนมิงหนาๆเงี้ยค่ะ พอดีลุงเป็นเพื่อนของพ่อค่ะ เขาเปิดร้านอาหารอยู่ที่นู่น แล้วเขาก็ เอ่อให้นุชพักอยู่ที่แมนฮัตตันด้วย อยู่มิดทาวน์แมนฮัตตันเลยนะคะ อยากจะบอกว่าตอน ไนน์ อีเลฟเว่น น่ะ เหตุการณ์ที่เครื่องบินชนตึกนะคะ นุชอยู่ที่มิดทาวน์แมนฮัตตันด้วยนะคะ เพิ่งไปได้แค่ อาทิตย์เดียวเองอะ่ะ ก็เกิดเหตุการณ์นั้นแล้วว่าแบบ โอ้ย สุดยอดนะคะ จะเล่าให้ฟังคร่าวๆก็คือ ตอนนั้นจำได้ว่านุชอะ อยู่กำลังจะต้องเดินไปเรียนที่โรงเรียนสอนภาษา แล้วก็รู้สึกว่าทำไมวันนี้แบบ คลาสเนี่ย cancel แล้วก็ subway cancel หมดเลย แล้วก็เพิ่งรู้ข่าวว่า มีเหตุเครื่องบินชนตึก ตอนแรกแค่ลำเดียว แล้วต่อมาก็ลำที่สองก็ชักแบบน่ากลัวแล้ว แล้วทุกคนเนี่ยจำได้ว่าตอนนั้นยังต้องใช้บัตรแฟนฉันโทรกลับที่บ้านอยู่เลยนะคะ ตั้งแต่สมัยนั้นคือนานมากแล้ว แล้วก็ยังคนที่นู่นยังไม่ค่อย เขาก็มีโทรศัพท์มือถือแต่ยังไม่เหมือนแบบขนาดนี้ค่ะ ก็คือเขาต้องยังต้องต่อแถวตู้โทรศัพท์ แล้วภาพที่เห็นก็คือคนแบบมีเลือดที่หัว แล้วก็แบบแถวตู้โทรศัพท์เนี่ยยาวเลย เขาคงโทรไปบอกที่บ้านนะคะ ว่ากลับบ้านไม่ได้เพราะว่า subway ปิดหมด แล้วก็เช้าอีกวันหนึ่ง หลังจากเกิดเหตุการณ์ nine eleven คือนุชอยู่มิดทาวน์ เหตุการณ์นี่น่าจะอยู่ downtown นะคะ ถ้าจำไม่ผิด ก็คือใกล้กันมาก ไม่ไกลกันเท่าไหร่ ก็คือยังเห็นควันตลบอยู่เลย แต่พอวันรุ่งขึ้นตื่นเช้ามาแล้วมองไปนะคะ มันช่างแตกต่างมากเลยอะ มันเหมือนเมืองซอมบี้มาก เหมือนในหนังซอมบี้เลย ก็คือ ไปดูหน้าร้านใช่ไหมคะ ก็คือไม่มีใครเดิน คือเขาแบบไม่ให้ใครออกมานอกบ้านนะคะ แล้วก็มีแต่ฝุ่น คือมันมีแต่ควันตลบอยู่ตลอดเวลาเลย มันเหมือน เหมือนฉากในหนังซอมบี้อะไรแบบนั้นเลย มันน่ากลัวจริงๆนะคะ แล้วมันก็เงียบมาก แล้วก็ต้องอยู่แต่ข้างในตึกไปไหนไม่ได้ อันนี้เล่าคร่าวๆนะคะ เสร็จแล้ว กลับมาเรื่องเราดีกว่า ก็คือนุชทำเป็นเด็กเช็คโค้ด ก็คือเขาจะให้ทิปมา แล้วก็คือบางคนเขาแบบมีเงินเยอะนะคะ คนที่นิวยอร์ก เขาก็จะให้แบบทิปทิ้งเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านุชก็เอาทิปตรงนั้นน่ะไปให้กับเจ้าของร้าน แล้วเขาเขาก็จะแบ่งให้เราอีกทีนึง แล้วก็หลังจากนั้นน่ะลุงเขาอยากให้นุชเป็น เป็นแคชเชียร์ ก็คืออยากให้ทำทางบ้านบัญ-บัญชีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านุชไม่ค่อยเก่งบัญชี นับเท่าไหร่มันก็ไม่เท่ากัน ไม่ค่อยจะชอบ เป็นวิชาที่ไม่ค่อยชอบเป็นอันดับสองรองจากภาษาอังกฤษนะคะ พวกทำ accounting ทำบัญชีอะไรพวกเนี้ย ก็คือนั่นแหละค่ะ ก็ทำตรงนั้น เขาก็พยายามฝึก แล้วเขาก็บอกให้ทุกคนในร้านนะคะ ไม่ให้พูดภาษาไทยกับนุชเลย ให้พูดแต่ภาษาอังกฤษ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่นะคะ ก็ยังแบบแอบคุยภาษาไทยอะไรกันอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ถึงทุกวันนี้ผ่านมา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วมั้ง ภาษาอังกฤษนุชก็ยัง ไม่ได้ดีเลยนะคะ คือไม่ต้องห่วงนะคะ สำหรับใครที่อยากจะมาทำงานในอเมริกาแล้วภาษาไม่ดีเนี่ย มัน มันฝึกกันได้อะ แต่ว่านุชไม่ค่อยจะ คือเป็นภาษา เป็นวิชาที่ไม่ค่อยชอบจริงๆ ภาษาอังกฤษมันก็เลยไม่รู้เหมือนกันนะ มันว่าติดจิตใต้สำนึกนุชมันเซ็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ ตรงนี้ ก็คือโอเคฟังได้ฟังออก แต่ว่านุชสื่อสารกับ สมมุติว่าจะไปแบงก์หรือว่าจะไปคุยเรื่องค่าไฟค่าอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าพูดเป็นแบบทางการหรือว่าคุยกับเพื่อนเล่นๆรับมุกเพื่อนอะไรเงี้ย ยังค่ะ ยัง ยังอีก อีกยาวไกลนัก ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ถือว่าเอาตัวรอดได้ไปเที่ยวแบบต่างประเทศหรือว่ายุโรปโดยที่สื่อสารกับเขาอย่างเงี้ยพอได้ค่ะ โอเค เสร็จแล้วก็หลังจากเด็กเช็คโค้ชก็น่าจะมาทำเป็นคล้ายๆ busboy ก็คือไม่ใช่ wait นะคะ ไม่ใช่เป็นพนักงานเสิร์ฟ แต่ช่วยเขาแค่พอเขา เอ่อ ลูกค้าสั่งอาหารสั่งอะไรเสร็จแล้วก็แค่เก็บจาน เก็บอะไรไปไว้ในครัวที่ไม่ต้องสื่อสารกับลูกค้าอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ประมาณนั้น เสร็จแล้วก็เลื่อนมาเป็น เป็นเด็กเสิร์ฟ แต่ทำได้ไม่นานเท่าไหร่ เพราะว่านุชแบบไม่ค่อยชำนาญด้านนี้จริงๆค่ะ คือจริงๆอ่ะรู้เลยว่าเราไม่สู้เรื่องนี้ ไม่ใช่ว่ามันงานลำบากเลยนะคะ เราไม่เก่งอ่ะ ไม่ชำนาญ เปิดขวดไวน์หรืออะไรก็ไม่ได้ คือเราไม่ ไม่ใช่คนดื่มด้วย แล้วก็ เอ่อ น่าจะประมาณนั้น แล้วก็มีเหตุการณ์ โอ้ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาเล่านะคะ เยอะแยะมากมาย ที่นุชจะต้องย้ายจากนิวยอร์กมาอยู่ที่เท็กซัส คือตอนนั้นน่ะมีน้องมีลูกแล้วคนแรก แล้วก็ต้องรอลูกคนที่สองเนี่ย ตอนมีลูกคนแรกเสร็จแล้วเว้นไปสามปี ก็คิดว่า เออ เราจะโอเคได้ไปหางานทำสักที ปรากฏว่ามีลูกคนที่สองต่อมาเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องรอให้ลูกคนที่สองเนี่ยโตจนเข้า พี เค ก่อน ก็คือก่อน เพราะว่าถ้าเข้าเรียนแล้วเราถึงจะแบบเริ่มไปหางานหาอะไรได้นะคะ ก็คือรอลูกคนที่สองเข้า พี เค พอลูกคนที่สองเข้า พี เค ได้แค่วีคเดียวอะ นุชก็เริ่มหางานเลย ก็นั่นแหละค่ะ อย่างที่เล่าไปตอนที่แล้วก็คือเป็นเว็บ graphic design แล้วก็มาจนถึงทุกวันนี้ ก็เปลี่ยนงานไปแค่ครั้งเดียว แล้วก็ keep มาจนกระทั่ง สิบสอง ปีครึ่งของบริษัทปัจจุบันที่ทำอยู่อันนี้ ก็คือรู้สึกนั่นแหละค่ะ โชคดีมากๆที่ได้ทำงานที่ตัวเองชอบนะคะ แล้วก็เท่าที่เห็นคนไทยในอเมริกาทำงานนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะเปิดเป็นพวกร้านอาหารอะไรแบบนี้ค่ะ เปิดเป็นร้านอาหาร ร้านนวด ร้านสปา นวดหน้า ร้านทำผมก็มี แล้วก็จะมีเป็นทำงานกับบริษัทคนไทยที่ทำจิวเวลรี่ก็มี คืออยากจะบอกว่าถ้าทำงานกับบริษัทคนไทยที่จะจิวเวลรี่นะคะ ที่ทำแบบส่ง import export จิวเวลรี่มาจากเมืองไทยนะคะ เจ้าของบริษัทที่เป็นคนไทยเขาใจดีมากเลยนะคะ เขาสามารถ apply green card ให้ทีมงานที่ทำงานมานาน แล้วเขาเชื่อใจ แล้วเขาผูกพันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ apply green card ให้ได้ ซึ่งตอนนี้ก็มีคนได้ green card จากบริษัทนี้ไปหลายคนแล้วเหมือนกัน ก็คือเพราะฉะนั้นนะคะ เราคนที่มาได้ green card ที่เนี่ยก็คือเขาก็มาเรียนปริญญาโท มาเรียนภาษาเหมือนกัน แล้วเขาก็ สมัครงานแล้วก็ได้ พอทำงานครบสัก สาม ปีหรือ ห้า ปีจำไม่ได้แล้วค่ะ เขาก็เจ้าของร้านก็สามารถ apply green card ให้ได้เหมือนกัน มันมีอีกหลายวิธีนะคะ อย่างเช่นคนทำงานร้านอาหารเนี่ย เจ้าของร้านก็สามารถ apply green card ให้กับคนที่มาเป็นเชฟ เขาจะให้ apply ให้เฉพาะ อาชีพที่คนที่นี่ทำไม่ได้ คิดว่านะคะ นุชก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่เท่าที่รู้มาก็ประมาณนี้ อย่างเช่นเชฟคนไทยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ร้านไทยก็ต้องอยากได้เชฟคนไทย อันนี้เป็นอาชีพที่เขาสามารถ apply green card ให้ได้อะค่ะ แล้วก็อย่างบริษัทจิวเวลรี่เนี่ย เขาต้องการคนไทยที่ทำบัญชีแล้วก็ติดต่อกับคนไทยโดยตรง ที่เมืองไทย เพราะฉะนั้นภาษาไทยมันก็ต้องเป็นคนที่พูดภาษาไทยได้ ฝรั่งทำไม่ได้อะไรเงี้ย ก็เขาก็เลย apply green card ให้กับ ทีมงานคนนั้นได้ ก็ประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วมีในคนไทยในอเมริกา ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่นะคะ ที่เขามาเรียนที่นี่ เรียน college จบ college ที่นี่ หรือมาเรียนตั้งแต่ high school หรือเกิดที่นี่อะไรเงี้ย โอ้โห งานเขาเวลาเขาเรียนจบเนี่ย ได้งานที่มันสตาร์ทสูงๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ อย่างอย่างนุชเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหมคะ นุชเรียนจบ เอ่อ college ที่เมืองไทย แล้วตอนแรกจะมาเรียนต่อโทที่นี่นะคะ ก็คือมันไม่ได้ เราไม่ได้วุฒิปริญญาโท เพราะว่าที่นี่ถ้าเกิดใครจบปริญญาโทจริงๆแล้วต้องคิดดีๆนะคะ ถ้าเป็นสายอาชีพอย่างนุชเนี่ย เป็นเอ่อเว็บ graphic design หรือเป็นทีมแบบทำพวกดีไซน์อย่างเงี้ย ปริญญาโทมันไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้น เพราะ ที่นี่เขาจะมี rate นะ เท่าเท่าที่นุชรู้นะคะ อันนี้ไม่ชัวร์นะคะ ก็คือเขาจะมี rate ว่าคนจบตรีเนี่ย จบปริญญาตรีเนี่ย เขาจะให้เงินเดือนประมาณเท่านี้ แต่ถ้าคนจบโทเนี่ย เขาจะต้องเหมือนกับว่าต้องจ่ายเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นในสายอาชีพอย่างนุชเนี่ยไม่ต้องจบโทก็ได้ แต่ให้มี port เยอะๆ นุชแบบมีความเชื่อว่าคนที่นี่ไม่ว่าจะคนไทยหรือว่าคนที่นี่นะคะ คือขอให้เราเก่งด้านใดด้านหนึ่งด้านนั้นจริงๆอะเงินเดือนสูงมากจริงๆ คือ ประสบความสำเร็จได้จริงๆ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเรียนจบสูงหรืออะไรนะคะ คือขอแค่เราเก่งจริงๆทางด้านใดด้านหนึ่งอะยังไงเราก็มีงานทำ ยังไงเราก็มีแบบ รายได้ที่มันสูงนะคะ อย่างนุชเห็นคนไทยรุ่นใหม่หลายคนเลยนะคะ ที่มาทำพวกโปรแกรมเมอร์ที่นี่ได้บริษัทใหญ่ๆ อย่างพวก Google Amazon Facebook อะไรเงี้ย คือ สุดยอด รู้สึกภูมิใจในคนไทยมากเลยค่ะ ที่เขาเก่งขนาดนั้น คือเราไม่ใช่น้อยๆนะคะ นุชว่าเยอะเลย ที่เขาแบบได้รับ offer ทำบริษัทดีๆ หลังจากมาเรียนต่อที่นี่หรืออะไรอย่างเงี้ย คือเก่งมาก ชื่นชมมาก เงินเดือนสูงมากจริงๆนะคะ อย่างสตาร์ทแสน up เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเลย แสนเหรียญ up ต่อปีเนี่ย แล้วจริงๆแล้วมันน่าจะได้สูงกว่านั้น นุชรู้จัก เอ่อน้องคนไทยคนนึงเขาเป็นลูกของ ผู้ใหญ่ที่นุชนับถือมากๆที่นี่นะคะ เขาแบบไปเรียนที่ เอ่อ ที่ University of New York อะค่ะ เอ่อนั่นนะคะ แล้วเขาแบบ จบ Finance มา รู้ป่ะคะเขาได้ปีหนึ่งเท่าไหร่อะ เขาได้ปีหนึ่งเกินล้านเหรียญนะคะ แต่ว่าโอเคเขาบอกว่าเขาทำงานหนักจริงๆ เขาก็ต้องแบบเรียนรู้แล้วก็ต้องทำงานแบบ แทบจะไม่ได้มีเวลากินเวลานอนเลย แล้วเขาก็แบบเป็นคนประหยัดแล้วก็น่ารักนิสัยดีมากแบบ มีเงินแบบรายได้เป็นล้านเหรียญแล้วแฟนเขาที่จบมาที่เดียวกันแล้วเขาแต่งงานกันคนนั้นก็รายได้เยอะกว่าเขาอีกอะเป็นผู้หญิงอะก็คือล้านกว่า แล้วก็สองคนน่ะนึกออกมา millionaire แบบว่าสองคนก็สองสามล้านแล้วอะคือมันเป็นไปได้จริงๆนะคะขอให้แค่เราเก่งจริงๆแล้วเราก็ มีความซื่อสัตย์แล้วก็จริงจังกับงานนะคะว่าอาชีพอะไรเราก็ทำได้ทั้งนั้นเลยค่ะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยากจะมาหางานทำที่นี่นะคะที่อเมริกานะคะยังมีโอกาสอีกเยอะแยะมากมายเพียงแต่ว่า เราต้องขวนขวายที่จะพัฒนาตัวเองนะคะอย่างอย่างนุชทุกวันนี้ นุชจะต้องมีแบบเป้าหมายไว้เลยว่าเราจะต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆเราจะต้อง มีเราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้นึกออกไหมคะนุชถึงมีจดบริษัท แอล แอล ซี เป็นของตัวเองอย่างที่เคยเล่าอะค่ะเพราะว่าช่วงนั้นจำได้ว่าอีกสองปีลูกจะต้องเข้า college แล้วแล้วที่นี่นะคะ college แพงนะคะถึงแม้จะอยู่ใน ในรัฐในรัฐถ้าเกิดว่าอยู่ในรัฐเดียวกันคือลูกบ้านเราอยู่ที่เท็กซัสเงี้ยแล้วลูกก็อยู่ใน college ที่เท็กซัสเงี้ยมันก็จะ save money ไปได้เยอะมากถ้าเราย้าย state ไปที่อื่นโอ้โห double หรือไม่ก็ triple เลยแบบ เยอะสูงค่ะเพราะฉะนั้นเอ่อเราต้องเก็บเงินไงคะแล้วนุชก็เลยเริ่มคิดว่า นุชต้องเปิด แอล แอล ซี บริษัทของตัวเองด้วยแล้วก็มี full time job ด้วยมันถึงจะ cover ค่าใช้จ่ายลูกที่จะเรียน college เพราะว่านุชไม่ได้แบบเป็นคนที่คิดล่วงหน้าหลายคนเขาดีมากเลยนะคะเขา คิดว่าพอเขาท้องเนี่ยเขาก็เริ่มฝากเงินธนาคารที่เป็น ไฟว์โอวัน หรืออะไรเงี้ยมันจะมีพวก มันจะมีพวกโปรแกรมที่สำหรับลูกสะเงินสะสมจนกระทั่งเข้า college อะไรอย่างเงี้ยคือมันดีมากแนะนำให้ศึกษานะคะถ้าเกิดใครที่ท้องอยู่หรือลูกยังเล็กๆอยู่เริ่มทำไปเลยค่ะจะได้ สบายใจเวลาลูกจะเข้า college นะคะอย่างนุชไม่ได้ทำนุชก็เลยต้อง เนี่ยนะคะหารายได้เสริมหารายได้เพิ่มให้มันแบบนุชไม่อยากกู้เงินไงคะจริงๆจะกู้เงินก็กู้ได้แต่เพียงแต่ว่านุชไม่อยากให้ลูกๆกู้เงินให้ไม่อยากให้เขาเริ่มทำงานแบบ ที่มี budget แบบติดลบ อยากให้เขาแบบเริ่มทำแล้วเขาก็เก็บเงินของเขาเองสร้างเนื้อสร้างตัวเองได้เลย เพราะว่าก็มีลูกแค่สองคนก็อยากจะเลี้ยงเขาให้ได้ดีที่สุดทั้งสองคนนะคะ ก็เลยนั่นแหละค่ะ ก็ตัดสินใจเปิด แอล แอล ซี แล้วก็เป็นอะไรที่คิดถูกมากๆเลยนะคะ หลายๆคนเขาก็ยังคิดว่า เออมันจะเป็นไปได้เหรออะไรเงี้ย เปิดบริษัทมันจะมีคนมาจ้างเหรออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านุชก็คิดว่ามันต้องมีสิ เพราะว่ามันก็มีคนแบบ need คนความต้องการตรงเนี้ยอยู่ แล้วก็นุชก็ว่านุชก็เชื่อว่านุชจะแบบทำแบบจริงจัง ก็เลยคิดว่ายังไง แล้วก็จำได้ว่าตอนนั้นอ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง ไม่ได้อ่าน นุชไม่ชอบ ไม่ชอบอ่านหนังสือ ชีวิตนี้ไม่เคยอ่านหนังสืออะไรจบเลย นอกจากหนังสือนอกเวลาที่คุณครูสั่งเล่มเดียวด้วย เล่มอื่นก็อ่านแทบไม่จบเลย เป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือนะคะ แต่ว่าชอบฟัง audio book ชอบอะไรที่มันเร็วๆ อยากรู้อะไรก็ฟังตรงนั้น ฟัง แต่ฟังเยอะมากนะคะ คือฟังพวกหนังสือเป็นเล่มๆอ่ะเยอะมากๆ ขอบคุณยูทูบเบอร์ทั้งหลายนะคะ ที่สรุปหนังสือดีๆให้คือนุชชอบมาก แล้วก็ฟังตรงนั้น เพราะเป็นคนอ่านหนังสือช้าหน้าหนึ่งนี่อ่านนานมากกว่าจะจบนะคะ เพราะจะอ่านแล้วจะคิดแล้วก็จะจำอะไรอย่างเงี้ยไปเลย เพราะฉะนั้นนะคะ นุชอ่านหนังสือเรื่อง Millionaire Fast Lane หรืออะไรเนี่ย ไม่ ไม่ได้อ่านฟัง ฟังทั้งเล่มเลย จบทั้งเล่มเลย ฟังแล้วก็รู้สึกว่า โอ้ย เออ มันเป็นไปได้ มันแบบทำให้เรามี passion นุชก็เลยคิดว่านั่นแหละค่ะ ก็เลยเริ่มจากตรงนั้น เขาจำได้ว่าในหนังสือเขาบอกว่าให้จดบริษัทให้ถูกต้องทำอะไรเงี้ย ก็เลยทำเลย ทั้งๆที่มีเสียงคัดค้านหลายเสียงอยู่เหมือนกันนะคะ ว่า โอ๊ย จดทำไม เดี๋ยวต้องไปเสียภาษี เรายังไม่รู้เลยว่าจะได้รายได้เยอะน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย แต่หนูก็แบบ เอ้ย ทำไปเลย ทำให้มันถูกต้อง แล้วก็เป็นอะไรที่คิดถูกมากเลย ทำให้นุชไม่ต้องกู้เงินจากธนาคารให้ลูกเรียนนะคะ ตอนนี้ลูกคนแรกก็กำลังจะขึ้นปีสี่แล้ว รอดแล้วคนแรก คนที่สองเนี่ยกำลังจะขึ้นปีหนึ่ง ปีนี้ก็คาบเกี่ยวจะต้องรายได้ต้องรายจ่าย double เกี่ยวกับ college นะคะ แต่ว่ามีแฟนช่วย คนที่สองแฟนจะช่วยด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าทุกอย่างน่าจะโอเค แล้วก็ขอให้ลูกเข้า college ที่ตั้งใจไว้ให้ได้ ด้วยเถิดทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ งั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกัน อย่างที่บอกนะคะว่ามันมีโอกาส นึกว่าในอเมริกาเนี่ยสำหรับนุชน่ะ นุชชอบนะคะ นุชชอบชีวิตที่นี่ เพราะว่ามันหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเป็นอยู่ ความปลอดภัย จำได้เลยว่าอย่าง area ของนุชเนี่ย อยู่ใน Coppell Texas นะคะ เป็น area ที่ คนต้องการที่จะมาซื้อบ้านที่นี้มาก เพราะว่ามันเป็น มันเป็น space เอ่อ area ที่เล็กๆ แต่โรงเรียนดีเป็นอันดับ ห้า ของเท็กซัส แล้วก็บ้านที่นี่ก็เลยจะแพงหน่อย แต่ก็ไม่แพงเท่ารัฐอื่นที่แบบนิวยอร์ก แอล เอ หรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็น area ที่ดี แล้วก็ มีความรู้สึกว่า มันปลอดภัยอะค่ะ คือแล้วเขาก็ดูแลทุกอย่างดีที่ area นี้จำได้ว่าเคยลืมปิด garage ไว้ทั้งคืน ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ได้มีโจรมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมีเหตุอะไรขึ้นนิดหน่อยจำได้ว่า ไม่ถึงห้านาทีอะรถตำรวจมาเต็มเลย เดี๋ยวมีเรื่องราวมากมายที่จะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ ถ้าเกิดใครคิดว่าอยากจะรู้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยในอเมริกา หรืออยากจะรู้เรื่องอะไรนุชฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะคะ เพราะว่านุชก็มือใหม่จริงๆ ไม่รู้จริงๆว่าต้องทำอะไร แต่ว่า อยากจะทำเพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะ ลูกคนที่สองกำลังจะไปเรียน college นะคะ มันก็เลยจะเหงาๆหน่อย ก็อยากจะหาอะไรทำเพื่อที่จะแบบไม่คิดถึงลูกมากเกินไป ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you ค่ะ สวัสดีค่ะ